ครับผมเพชรรุ่งเรือง อ๊อดตึกแดงครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็นานอยู่ครับ
ซ้อมอยู่ที่
ทีเด็ด 99
ออกมาซ้อมทีเด็ด 99
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีพี่อีที ลำน้ำมูลเล็ก เพชรพะงันครับ
ในค่ายที่ช่วยกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
21 จะ 22
เราสูงเท่าไหร่
170 กว่าๆ ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ มาประมาณกี่กิโลครับ
63 กว่าครับ
โอ้ เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้จะเจอกับ
พี่
พี่ปอมเพชร ครับ เคยเจอกันมาหรือยัง
ไม่ครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็มวยเข่าเหมือนกัน
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยๆ ครับ เดินไปเรื่อย
ยังเปิดโควิดมานี่เราก็ต่อยไปแล้วไฟต์หนึ่งใช่ปะ
อะไรครับ
เปิดโควิดมานี่ได้ต่อยยัง
ต่อยแล้ว
วันนั้นเจอใครไว้
เจอกับสมิงดำครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็แพ้คะแนน
แพ้เขามา วันนั้นเวทเท่าไหร่
126 ครับ
แล้ววันนี้ต่อยร้อย
26 27 ครับ พี่เขาต่อให้ปอนด์หนึ่ง
อ๋อ แล้วเมื่อกี้เราสอบหนักแล้วมาเป็นไง
มาเกินจุด 6 ครับ
เกินจุด 6 โอ้ย ไม่มีปัญหานะ
ครับ
สบายสบาย ไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
ก็ 4 โลกว่าๆ ครับ
เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ก็เยอะอยู่ครับ
หลักร้อยได้แล้วเนาะ เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับ ฝาก FC เพชรรุ่งเรืองติดตามด้วยครับ วันนี้ครับ เต็มที่แน่นอนครับ
เกิดไม่เกิดวันนี้
เกิดแน่นอน
ต้องเกิดแล้วนะ โอเค ขอบคุณมากน้องชาย